กลับมากันอีกแล้ว
นี่เดินมาเร็วๆเดี๋ยวที่ข้างหน้าไม่พอนะพี่นะ
พี่มาเร็วมาจองพื้นที่
มาจองพื้นที่เลย
มาจองพื้นที่ได้เลยฮะทุกคน
เมื่อกี้ใบไปแล้วนะ ว่ายังขาดอีกหนึ่งคู่คู่ใครก็ไม่รู้จำไม่ค่อยได้เลยนะ
นั่นน่ะสิฮะ
อิงฟ้าชาหลอดหรือเปล่านะ
ใช่ไหมฮะทุกคน เออ
โอ้โห แล้วดูด้อมเขาสิ
นี่
ดูป้ายไฟเขานี่จัดเต็มมากพี่หนุ่ย
เออ ใช่
มาตั้งแต่งานเริ่มต้นเลย
นะฮะ แล้วตอนนี้ลุกขึ้นมากันหมดแล้วตรงนี้เหมือนเขารู้แล้วว่าจะเป็นใครแต่ก่อนที่จะพบกับไฮไลท์ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ ยังไงพี่จ๋า
มาพบกับโชว์กับของเราสองคนก่อน
นี่
นี่เขารับนี่ทำไม
นี่ ขอโทษนะ
พอบอก
นี่ฉันได้ยินเลย
พอ
มาพบกับโชว์ของเราสองคนกัน เฮ้
แถวเนี้ย
ย
แถวเนี้ยพี่ได้ยินจริงๆได้ยินร้องเฮ้ออย่างเงี้ย
ฉันพูดตรงๆเลยนะพอบอกว่ามาพบกับโชว์ของเราสองคนก่อน
ได้ยินจริงๆ
ด้านหน้า เบืองแบดเอ้ยเอ้ย
เฮ้อ ไม่ต้องหาไม่ต้องหาลุกกันมาขนาดนี้แล้วน่าจะถึงเวลาแล้วที่จะได้พบกับเขาทั้งสองคนบุกโกะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ใช่ ตื่นเต้นมากเลยพี่หนุ่ยอ้ายตายแล้ว
บุกโกะ
ยังไงอะ
บุกโกะ
ถ้าพร้อมแล้วก็สิ่งที่นางให้อิงฟ้าชาลอต
ชาลอ
ไม่ได้จีบเป็นน้องแต่ไม่รู้ทำไมเธอมองว่าเป็นพี่ชาย เป็นความรักที่ไม่ลงเอยกับหวานใจ จะทำยังไงกันดี คอยให้คำปรึกษา แก้ปัญหาให้เธอเวลาที่เธอร้อนใจ ก็ยิ้มให้เธอ ไม่เหลือใคร ทุ่มเทฟรีๆ เป็นแค่คนรักที่ดีเกินไปคนที่ต้องมีไว้แต่ไม่มีใจฉันทำได้เท่านี้ อบอุ่นนักแล้วเป็นยังไงพูดเพราะๆเราได้อะไรแต่สุดท้ายที่ทำลงไปไม่ได้คะแนน เธอบอกฉันเป็นคนใจดีอยู่ใกล้ชิดแล้วอารมณ์ดีแต่สุดท้ายว่ามันไม่มีโอกาสเป็นแฟนบ้างเลย ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงแฟนคลับอิงล็อตหน่อยได้ไหมคะ สุดยอด
หรือดูซื่อๆจนน่าสงสารหรือเห็นฉันไม่มีพิษมีภัยนี่แค่ชิดยิ่งมองข้ามกันไปทั้งๆที่รู้ว่ารักแต่ไม่เคยคิดจะเลื่อนฉันให้เป็นที่รักก็เธอคิดจะทักเมื่อคิดจะพักไม่เข้าใจ ว่าทำไม ไม่รักกัน เป็นแค่คนน่ารักที่ดีเกินไปคนที่ต้องมีไว้แต่ไม่มีใจให้มันได้อย่างนี้ อบอุ่นนักเราเป็นยังไงพูดเพราะเพราะแล้วได้อะไรเมื่อสุดท้ายไม่มีรางวัลไม่มีคะแนน
เป็นคนใจดีอยู่ใกล้ชิดและอารมณ์ดีแต่สุดท้ายก็มันไม่มีโอกาสเป็นแฟน
อยู่ใกล้ชิดเราอารมณ์ดีแต่สุดท้าย
บ้างเลย แต่สุดท้ายที่ทำลงไปไม่มีคะแนนเธอบอกฉันเป็นคนใจดีอยู่ใกล้ชิดเลยอารมณ์ดีแต่สุดท้ายว่ามันไม่มีโอกาสเป็นแฟน
อยู่ใกล้ชิดเราอารมณ์
บ้างเลย ร้องได้ช่วยร้องได้ไหมคะ
อบอุ่นนักเราเป็นยังไง
พูดเพราะ
เพราะเพราะเราได้อะไรเมื่อสุดท้ายที่ทำลงไป
แต่สุดท้ายที่ทำลงไป
ไม่มีคะแนน
เธอบอก
บอก อยู่ใกล้ชิดเราอารมณ์ดีแต่สุดท้าย
แต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีโอกาสเป็นแฟน ร้องได้ช่วยร้องได้ไหม
เป็นที่พักใจไปวันๆแต่สุดท้ายที่ทำลงไปไม่ได้คะแนนเธอบอกฉัน ดีอยู่ใกล้ชิด
อยู่ใกล้ชิดเลยอารมณ์ดีแต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีโอกาส
กาเป็นแฟ น
บ้างเลย
บ้า ง
เป็นยิงอ่ะจบแล้วเหรอ
ส่งเสียงดังๆให้กับอิงฟ้าและชาลอ
เอ๊
ต
โอ้โหไหนขอเสียงด้อมอิงล็อตไหนอิงล็อต
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่กันตรงไหนฮะเนี่ย
ด้านหน้าเลยพี่นุ้ยตอนนี้อย่างที่บอกว่าโอ้โห น้องๆนี่นะไปเจอกับด้อมนะแล้วก็อย่างที่บอกเลยโอ้โหมาให้กำลังใจกันเยอะมากตั้งแต่ห้าโมงเย็นเลยพี่นุ้ยจ๋า
ใช่ ถูกต้องหาบุโกะ
โอ้โห
นะฮะ
ตรงนี้ก็ไม่ไปไหนเลยนะน่ารักมาก
ต้องบอกเลยว่า ต้องบอกเลยว่านะฮะตอนนี้
น่ารักนะ พวกเธอน่ารักนะ
ไม่ดึงนะ
คับข้างเหลือ
ไม่ไปไหนเลย
คะไม่
เกิน
นะอยู่ support พวกเรานะ
ดึงไม่ดึงนะคะ
โอ้โหเลิศเลิศเลิศ ตอนนี้น้องๆกำลังถ่ายรูปกับ่ด้อมอยู่พี่นุ้ยขาอิงล็อตนั่นเอง
ใช ถูกต้องฮะ ต้องยอมแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่ธรรมดามากๆเลย
กำลังเดินกลับมากำลังเดินกลับมาอ๋อกำลังถ่ายรูปอยู่
น้องอิงฟ้ากำลังถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
มอบดอกไม้ให้อีกต่างหาก
มอบดอกไม้ให้แฟนๆหน่อย
โอ้โห
ส่วนน้องชาลอตก็อยู่ตรงนั้นนะขวามือของเราพี่นุ้ยจ๋า
อ่า
โอ้โห ไหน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 อิงล็อตไหนอิงล็อต
จ๋า ที่สุด
เลิศ
ที่สุด
ตะโกนเรียกเห็นไหมอย่างที่บอก
กลับมาแล้วเชิญฮะเชิญฮะ
อ่าเดี๋ยวเชิญน้องอิงฟ้าน้องชาลอตนะ
ต้อนรับกลับมาบนเวทีฮะ เชิญครับ
ทุกคนอยากได้ดอกไม้กันหมดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญฮะ
ระวังนะลูกระวังนะคะอิงฟ้าระวังลูก
ส่งเสียงดังๆอีกครั้งให้กับอิงฟ้าชาลอ
วู้ฮู
ต้
ตรงนี้เลยจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสวัสดี
จ๋า
สวัสดีค่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีฮะโอ้โห
วันนี้เป็นยังไงบ้างลูกโอ้โห คนจัดเต็มมากเลย
จัดเต็
จัดเต็มมากเลยลูกอิงฟ้าเป็นยังไงคะวันนี้
ม
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่แป้งด้วย เพราะว่า
ค่ะ
ครอบครัววิ้งไว้ก็คือยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็วันนี้
ยิ่งใหญ่จริงๆ
เออ
ก็คือชื่นใจแทนแฟนคลับ เพราะว่าทุกคนเข้าฟรีหมดเลยแล้วก็
ค่ะใช่
อืม
เรารู้สึกว่าวันนี้เราได้เห็นแฟนคลับแบบพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็บางคนมาจากต่างต่าง
ต่างจังหวัด
ใช
จังหวัดด้วย
่ใช
ด้วย
นะคะ แล้วก็วันนี้แสดงความยินดีกับชาลอตด้วยนะ
่
อ่า
คะที่ ใช่ ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ วิตามินซีเนาะของพี่แป้ง ซึ่งก็ปังอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ ซีพี
จัดเต็มอยู่แล้วตัวอาหาร
จัด
ลิ้นพัน
ผิวไลโคปีน
เต็ม
ลิ้นพัน
นะ
พรีเซนเตอร์ก็ปังซี
ปีเซนเตอร์
อีโอ ก็ปัง
ก็ปัง
ใช
นะคะ
่
เออ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่วยกัน support แล้วก็อุดหนุนน้องด้วยละกันนะคะเชื่อว่าน้องเก่งอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาหาด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆค่ะ
อ่
ส่งเสียงให้หน่อยฮะ
ขอบคุณค่
า
คุณ
ะ
daddy ของเรา
กำลังใจคู่ของคุณน่ะล้นหลามอยู่แล้วแล้วบอกเลยว่าโอ้โหคุณแป้งจัดเต็มให้กับพวกคุณสองคนมากจริงๆนะฮะต้องบอกว่าอยู่กันแบบยาวๆกับวิ้งไว้เลยทั้งสองคนเลย
เออ ยาวๆจริงๆ
วันนี้คุณสองคนมาแล้วเดี๋ยวต้องให้คนควบคุมหัวเรือซะหน่อย
ค่ะ ใช่แล้ว
<laughs> เชิญคุณแป้งฮะบนเวทีอีกครั้งครับเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะให้คุณแป้งกับ แม่แตนของเราด้วยค่ะ
เชิญฮะขอทางหน่อยครับ แม่แตนด้วยนะครับเชิญเลยฮะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆครั้งนี้
ค่ะ
คุณแป้งยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะนี่ เสียงยิ่งกว่ากระหน่ำอีกพอ
เออ
อิงฟ้าชาลอตขึ้นมาคุณแป้งสนั่นหวั่นไหวมากจริงๆค่ะ
สนั่นหวั่นไหวเออเป็นยังไงบ้างฮะคุณแป้งฮะ
โอ้จะบอกเลยว่าแบบดีใจมากๆวันนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเลยว่าแป้ง คือเราไม่ได้คาดคิดนะคะว่าหลาย ๆ คนจะมาถึงขนาดนี้นะคะ พอเรารู้ว่าทุกคนมาเนี่ยคือแบบหลังบ้านก็เตรียมงานนะคะ เพื่อแบบให้ทุกคนประทับใจนะคะ ดีใจที่สุดค่ะ
เออพูดถึงเซรั่มหน่อยได้ไหมฮะ
ของอิงฟ้า
ใช
เอ่อ
เป็นยังไงบ้างคุณแป้งยอดถล่มทลายมากทะลุร้อยล้านไปแล้วว่า
จริง ไม่แผ่วไม่เบาอยู่แล้ว
ใช่ คุณแป้งเป็นยังไงบ้างพรีเซนเตอร์คนนี้ของเรา
ใช่ ก็เอ่อจากที่น้องสองคนเนาะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เราได้แบบว่าทำงานร่วมกันมานะคะ บอกตรงๆว่าขอบขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ด้อมทุกคน ทุกครั้งที่ไลฟ์เนี่ยจะมีทุกคนที่คอยช่วย support นะคะเนาะไม่ว่าอาจจะไม่ใช่แค่งานวิงไว้ แต่ทุกๆงาน
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าน้องๆทุกคนเนี่ยรับรู้ได้ถึงความรักแล้วก็แบบความแบบกำลังใจที่ทุกคนให้น้องๆใช่นะคะ
ฮะ เออ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะเนาะเซรั่มเนี่ยทะลุยอดร้อยล้านค่ะ
เย้ ปรบมือหน่อยฮะทุกคนปรบมือหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยฮะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องราวต่างๆของอิงฟ้าชาลอตมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยเดี๋ยวเชิญทุกคนไปบนเวทีข้างในดีกว่าฮะดีไหมฮะ
ตรงนี้ได้เลยพี่หนุ้ยตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ไหมข้างในดีกว่าข้างในดีกว่าข้างในดีกว่า
ข้างในนิดนึงได้ไหมฮะ ขอข้างในได้ไหมฮะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าวิงไวประสบความสำเร็จมาก
ใช
ดังนั้นวันนี้เพื่อฉลองความสำเร็จ
่
ไม่มามาเอา
เป็นการขอบคุณ
ฮะ
ลูกค้า และขอขอบคุณพรีเซนเตอร์ของเรา ซึ่งแน่นอนเลยพี่นุ้ยว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ
ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆฮะ
ใช่ใช่ถูก
เอาละฮะอยู่ตรงนี้นะครับและทุกคนครับวันนี้ฮะคุณแป้งบอกแล้วว่าเรา
เราอยู่ตรงนี้เลยดีกว่า ได้ได้ค่ะ
ถึงหนึ่งร้อยล้านแล้วล่ะตรงนี้เป็นระดับร้อยล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูจุดเริ่มต้นของอิงฟ้าชาลอตนะฮะแล้วมา celebrate ไปพร้อมๆกัน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ถูกต้องค่ะร้อยล้านถึงแล้ว เพราะฉะนั้นพันล้านไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว
ต้องมาไม่ใช่เรื่อง ยากแล้วฮะตอนนี้
เดี๋ยวเรามาร่วม celebrate พร้อมๆกันดีกว่า
ดูวี ทีอาร์ นะฮะ
นะคะ เดี๋ยวเรามาเขาน์ดาวน์พร้อมๆกัน ถ้าเกิดเราพร้อมแล้วตบมือเลยไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ
ไปดูวีทีอาร์ก่อน ดู วี ที อาร์ก่อนฮะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
และ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง tenth Year Anniversary ได้แก่ กรุงเทพมหานคร
ก็ดีใจที่พี่แป้งเห็นถึงความเหมาะสม แล้วก็ไว้วางใจให้เราสองคนได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าก็คือเราก็ได้พรีเซนเตอร์เป็นเหมือนตัวแรกเลยในชีวิตค่ะต้องขอบคุณพี่แป้งมากๆค่ะ
ก็ได้เจอน้องอิงฟ้าชาลอตนะคะ บอกเลยว่าเห็นถึงความเต็มที่ในการทำงานนะคะ จนวันนี้เนี่ยได้น้องทั้งสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยยอดขายถล่มทลายเลยค่ะ
ปรากฏการณ์ห้างแตกเกิดขึ้นก็เพราะว่าทุกๆคนค่ะ เป็นวันที่ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะมากๆ
เซรั่มอิงล็อตมียอดขายทะลุร้อยล้านแล้วก็มาจากนะคะแรงใจแรงเชียร์แรงสนับสนุนจาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับร้อยล้านของเราค่ะ
นี่คือความสำเร็จนะฮะของเซรั่ม Wink White Intensive ตัวนี้นะฮะที่ได้อิงฟ้าและชาลอตมานะฮะเราได้เห็นจุดเริ่มต้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะฮะที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันนะฮะ
แน่นอน ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะคะน้องทีน่าค่ะน้องหนูดีน้องมาริมาน้องไฮดี้น้องใบเตยน้องน้ำเพชรนะคะร่วมถ่ายรูปบนเวทีเขาเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญฮะเชิญครับ เชิญเลยนะฮะ โอ้โห
วันนี้จัดเต็มมากๆพี่นุ้ยขาเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
ใช่แล้ว ถูกต้องฮะ และเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวรวมใจกันกับทุกคนนะฮะที่จะมาร่วมแสดงความยินดีร่วมกันในครั้งนี้ฮะ
ถูกต้องค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะในวันนี้ของ Wink White Celebrate นั่นเองนะคะ
บุโกะฮะมาแล้ว
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอเค เราเดี๋ยวนุ้ยไปหาบุโกะดีกว่า
และในลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญต่อเลยนะคะขอเรียนเชิญคุณ
เชิญฮะหนึ่งช็อตตรงนี้ครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณบีค่ะ
โค้ชพี่ไก่พี่เอพี่อาร์ตนะฮะจาก เอ เค เอ ครับวันนี้เรามี วี ที อาร์ นะฮะที่ให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันเชิญครับ
เชิญค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจนะคะ เป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วก็แบบเป็นแรง support ที่แบบดีมากๆสำหรับพวกเราสองคนสำคัญมาก
สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อน
<laughs> สำคัญมาก ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันเป็นความสุขกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ
ก็ดีใจที่แป้งเห็นถึงความเหมาะสมแล้วก็ไว้วางใจให้เราสองคนได้มาเป็นแบบพรีเซนเตอร์
ตั้งแต่ไปเจอน้องๆที่ขอนแก่นนะคะ ก็รู้สึกเลยว่ารับรู้ถึงความสนุกสนานนะคะ ความน่ารักความสดใสของน้องๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวแป้งเองเนี่ยตัดสินใจเลือกน้องอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่แบบประกวดแบบมิสแกรนด์คือชอบน้องมากๆ
อาจจะบอกว่าพี่แป้งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็น ซี อี โอ ที่เป็นมากกว่าเป็นผู้จ้างงานนะพูดตรงๆเนาะเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวเราไปแล้วเหมือนพี่สาวแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสมองเห็นความสามารถของพวกเราอิงล็อตตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่เห็นก็ได้
ที่สำคัญคือปรากฏการณ์ห้างแตกเกิดขึ้นก็เพราะว่าทุกๆคนค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ใน part ไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแบบให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนเราอยู่ตลอด
วันนั้นเป็นวันที่ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะมากๆใช่
เป็นความทรงจำที่ดีอีกความทรงจำหนึ่งที่พวกเราไม่มีวันลืมไม่เชื่อว่าแฟนคลับก็น่าจะไม่มีวันลืมเช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีแฟนคลับเสียงเรามันอาจจะไม่ได้แบบกระจายดังมากเท่าไหร่เหมือนเรามาอยู่ตรงนี้เราก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุด
ก็อยากจะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ด้อมทุกคนนะคะ ทุกๆบ้านเลย
รักพวกเราน้อยๆแต่ว่ารักนานๆรักเราแล้วก็อย่าลืมรักวิงไว้ด้วยนะคะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งค่ะ
เชิญทุกคนกลางเวทีอีกครั้งฮะ
เชิญเชิญนะคะตรงกลางเวทีเลยนะคะ
ต้องบอกว่า
แน่นอน
ทุกความประทับใจเกิดขึ้นจากความรักของทุกทุกคนจริงๆนะฮะ
ทุกคนอย่างที่บอกว่า support และให้การสนับสนุนจริงๆสำหรับวันนี้ค่ะ
support จริงๆ นะฮะ อิงฟ้าชาลอตฮะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วจริงๆตรงนี้มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆที่อยู่ที่นี่บ้าง
คอยให้กำลังใจแล้วก็ support กันตลอดเลยนะคะ วันนี้เราเดินทางมาไกลกันมากๆค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่อยู่ในกองจนถึงตอนนี้นะคะ โอกาสต่างๆที่ที่เข้ามาจะบอกว่า จะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีทุกคนที่อยู่ตรงนี้และทางบ้านที่อยู่คอย support คอยเชียร์ เอ่อ อยากให้อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆนะคะ รักกันนานๆ อยู่เป็นครอบครัวแบบนี้กันไปนานๆละกันนะคะ ทุกคนรักทุกคนนะคะ เอ้ยไม่ได้หรอ
เชิญน้องอิงฟ้าเลยค่ะลูก
ดูพี่ด้วย
ค่ะ ก็ จริงๆ ครอบครัวเราก็ใหญ่มากขึ้นมากขึ้นทุกวันจริงๆนะคะ
โอ้ย
แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนี้ได้นานแค่ไหน
ค่ะ
ไม่รู้ว่า ในอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าอยากขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ support พวกเราไม่ใช่แค่ฟ้าหรือชาลอตแต่ว่าเป็นน้องๆทุกคน Top สิบ Miss Grand Thailand ทุกคนแบบ ไม่ใช่ไม่ได้รักแค่เอ็นดูแค่พี่ฟ้าคนเดียว เอ็นดูน้องเอ็นดูทุกคน แล้วก็เราตอนนี้เราอยู่กันเป็นครอบครัว ทุกครั้งที่เราเห็นป้ายไฟไม่ว่าจะเป็นชื่อใครก็แล้วแต่ เรารู้สึกภูมิใจที่วันนี้เราสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับนางงามได้ แล้วก็ภูมิใจในตัวแฟนคลับทุกๆ คนที่ สิ่งเหนืออื่นใดคือเรามีแฟนคลับที่น่ารักมากๆ เขาเข้าใจแล้วก็รักที่เราเป็นเรา แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเราแล้วก็น้องๆทุกคน วันนี้ก็ ไม่มีอะไรอยากจะบอกเพราะว่าจริงๆ ขอบคุณทุกครั้งแล้วก็ <laughs> ทุกครั้งที่มีน้ำตาคือไม่เคยเสียใจเลยที่ ที่ที่มีทุกคนอยู่ตรงนี้มีแต่น้ำตาแห่งความสุข ปลื้มปลื้มใจจริง ๆ แล้วก็ สิ่งเหนืออื่นใดก็คือขอบคุณที่ไม่ได้รักแค่เรา หรือว่าองค์กรแต่ว่ายังรักรวมถึง ซี อี โอ แบรนด์ต่างๆ ที่ให้โอกาสพวกเราได้เติบโตในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ จริงรักทุกคนมากๆค่ะ
อิงฟ้าค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่า ทั้งอิงฟ้าและชาลอตได้ขอบคุณทุกๆคนไปแล้ว และนุ้ยเชื่อมั่นว่าทุกๆคนก็อยากจะขอบคุณเหมือนกันที่มีอิงฟ้าและชาลอตขอเสียงดังๆให้กับอิงฟ้าชาลอตครับ แน่นอนนะฮะ ยังมีอีกหนึ่งคนที่ support มาตั้งแต่แรก support อิงฟ้าและชาลอต
ใช่ค่ะพี่นุ้ย
support มิสแกรนด์มาตั้งแต่วันแรก
ใช่ค่ะ
ก็คือคุณแป้งของเรานั่นเอง
อยากคุณแป้งพูดอะไรถึง น้องสองคนวันนี้หน่อยค่ะคุณแป้งขา
ได้ค่ะ ก็บอกเลยว่าตั้งแต่เจอน้องที่ขอนแก่นนะคะ แบบว่าไม่ใช่แค่น้องอิงฟ้าชาลอตแล้วก็ก็คือเป็นน้องๆมิสแกรนด์ทุกคนแป้งได้โอกาสเข้าไปเจอเนี่ยเรายังพูดเลยว่าแบบน้องเต็มที่กับการทำงานทุกๆอย่างนะคะ แบบถูกแล้วที่น้องจะต้องได้แบบว่าเขาเรียกว่าความประสบความสำเร็จหรือว่าแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบน้องสำเร็จในทุกๆวันนี้ ตัวพี่เนี่ยอยู่ตรงนี้คือพร้อมที่จะเป็นแบบกำลังใจเป็นพร้อมแรง support ทุกๆอย่าง บางครั้งคือเห็นแบบน้องทำงานเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้น้องรู้เลยว่าตัวพี่เนี่ยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ จริงๆค่ะ
และนี่คือ ซี อี โอ ของเราคุณแป้งค่ะ วิ่งไววันนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะน้องๆทั้งสองคนอิงฟ้าชาลอตและสาวๆมิสแกรนด์ทุกๆคนด้วยค่ะพี่นุ้ยขา
ใช่แล้วฮะถูกต้องแล้วครับ เอาละฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเต็มอิ่มมากๆเลยนะฮะความสนุกไม่ได้จบเพียงแค่เท่านี้แน่นอน
ใช
เพราะว่าคุณแป้งอยู่ตรงนี้ทั้งทีแล้วนะฮะมันต้องยิ่งใหญ่มันต้องอลังการ
่
มันต้องที่สุดถูกต้องมา
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรายังมีต่อแต่ตอนนี้เราต้องขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านบนเวทีค่ะ